สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอทุกท่านนะครับไป ฟังคอมเมนต์นะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเองก็ได้รับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนะครับ SEA V League นะครับ ครั้งที่สี่รอบ final นะครับหรือว่ารอบสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างนะครับอินโดนีเซียกับประเทศไทยนะครับณประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะครับ ผลปรากฏว่านะครับอินโดนีเซียแพ้ไทยไปหนึ่งต่อสามเซตนะครับด้วยสกอร์นะครับ ยี่สิบต่อยี่สิบห้านะครับเซตที่สองครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหกนะครับเซตที่สามครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองและเซตสุดท้ายนะครับเซตที่สี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปดนะครับ มาฟังคอมเมนต์ของ อินโดนีเซียกันนะครับว่าเขาจะคิดอย่างไงนะครับกับการแข่งขันครั้งนี้ครับ คอมเมนต์นี้นะครับผมจะใช้ Google Translate นะครับในการแปลภาษานะครับซึ่งอาจจะ มีความไม่เที่ยงตรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับคอมเมนต์คนแรกนะครับบอกว่าอินโดนีเซียเก่งมากนะครับส่วนไทยแก้ไขจุดอ่อนได้ดีนะครับจึงสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้นะครับคนต่อมาบอกว่านะครับรีเวนต้องถูกเรียกอีกครั้งเพื่อที่เขาจะได้เก่งขึ้นนะครับได้โปรดเรียกรีเวนกลับคืนมานะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชต้องยอมรับความเป็นจริงที่ไม่มีรีเวนนะครับโดนี่ ชิจิตนันดาทามิซี่เข้ามาเป็นฝ่ายต่อกรกับไทยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอย่าคาดหวังว่าอินโดนีเซียจะเอาชนะไทยด้วย character ของรีเวนโดนี่และชิกิตเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความภาคภูมิใจของประเทศฟื้นคืนแต่ผู้เล่นอาวุโสยังต้องอยู่ที่นั่นต่อไปเพื่อกระตุ้นเยาวชนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้เล่นไทยเตรียมตัวมาอย่างดีถึงแม้วันนี้รีเวนและคนอื่นก็ไม่อาจเอาชนะเขาได้ผู้เล่นไทยตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นและเก่งมากไม่เหมือนเมื่อก่อนยอมรับอินโดนีเซียพ่ายแพ้อย่างสง่างามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลองสรรหาโค้ชจากยุโรปในเรื่องวอลเลย์บอลมาพัฒนาประเทศต่อไป ก่อนที่ไทยจะหัวเราะเยาะเราต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารีเวนยังคงเก่งที่สุดสมาคมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียรู้สึกอับอายคาบ้านคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้มีประสบการณ์จะไม่ถูกเรียกอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฟาฮานทำผลงานได้ค่อนข้างดีในแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอินโดนีเซียแพ้แล้วแพ้อีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชเลือกผู้เล่นไม่เก่งเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้ฝึกตอนนี้ไร้ความสามารถสมควรโยนทิ้งไปคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหากไม่มีรีเวนอินโดนีเซียก็มีอาการท้องร่วงได้คอมเมนต์ต่อไปสมาคมวอลเลย์บอลแห่งอินโดนีเซียเริ่มวุ่นวายมากขึ้นโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงพังยับเยินคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้ถล่มทลายหงุดหงิดสองนัดรวดแพ้ไทยนะครับและคอมเมนต์สุดท้ายในวันนี้นะครับกองเชียร์อินโดนีเซียแย่มาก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 ไร้มารยาทในการเชียร์ไม่ให้เกียรติคู่แข่งสุดท้ายก็เป็นของไทยชนะอยู่ดี สำหรับคอมเมนต์นะครับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับ SEA V League นะครับรอบ final ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผลปรากฏว่าไทยเป็นผู้ชนะนะครับสามต่อหนึ่งเซตนะครับได้แชมป์ในสนามที่สองไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ